สวัสดีพวกนาย ในที่สุดก็ใกล้ที่จะมาถึงแล้วสำหรับการอัปเดต season หนึ่งของเกม Arena Breakout Infinite วันนี้ฉันจะพาพวกนายมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจในการอัปเดตครั้งนี้ เอาล่ะ <coughs> ใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกม Arena Breakout แล้วแล้วก็ต้องนี่เลย Applemint รับเติมเกม เติมง่ายเติมไวใช้เพียง ยู ไอ ดี ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีบริการเติมเงินเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจอยากไปเติมไปตามแล้วก็กดตาบเข้าไปที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย เอาละและสิ่งแรกที่ดูน่าสนใจที่สุดก็คือการเพิ่มแผนที่ใหม่เข้ามา นั่นก็คือแผนที่ ที วี Station นั่นเอง แน่นอนว่าที่นี่น่าจะเป็นที่ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการต่อสู้ในพื้นที่ปิดแคบ เนื่องจากมีห้องหับจำนวนมาก และมีเรือไว้ให้รอบเร้นเป็นอย่างดี พวกนายจะได้เจอกับเหล่าผู้เล่นที่เข้าทำด้วยความกระชับฉับไว ที่พกพายุทโธปกรณ์มาอย่างหนักหน่วงเต็มสูบจนนายจะต้องร้องว่าจุกครับยอมแล้วครับ หรือแม้แต่ผู้เล่นสไตล์หนืบหนาบที่ใช้ทักษะการลอบเร้นขั้นสูงกับกระสุนดำๆที่พวกเขาภาคภูมิใจที่จะมาคอยนวดขาให้พวกนายที่ถึงแม้ว่าพวกนายจะไม่ปวดเลยก็ตาม <laughs> และแน่นอนว่าใครที่ติดอกติดใจความกระชับของแผนที่อโมรีแล้วล่ะก็พวกนายต้องเปลี่ยนใจมาชื่นชอบ ที วี Station แห่งนี้ก็เป็นได้ เพราะใน season หนึ่งที่กำลังจะเข้ามานี้แผนที่อโมรีได้มีการเพิ่มพื้นที่รอบนอกเข้ามานั่นก็ทำให้ที่นี่นั้นกว้างขึ้นโขเลยทีเดียว และในส่วนถัดมาฉันเชื่อว่าหลายคนรอคอยสิ่งนี้อยู่นั่นก็คือตัวละครหญิงนั่นเอง ซึ่งฉันเองก็ด้วยแน่นอนว่ามีรูปลักษณ์ให้เปลี่ยนสามแบบกับทรงผมและสีผมอีกสี่ซึ่งพวกนายก็สามารถเข้าไปเปลี่ยนกันได้ตามความพอใจ และต่อมาก็คือการมาของอาวุธใหม่ ในส่วนของ Assault Rifle นั้นจะมี เอส สี่หนึ่งหก และ ดี ที เอ็ม ดี อาร์ ซึ่งใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหกคูณสี่ห้า มม และยังมี ที ศูนย์สาม ที่ใช้กระสุนขนาด ห้าจุดแปดคูณสี่สิบสอง มม ด้วย และนอกจากนั้นก็ยังมีปืนอื่นๆอีก ห้ากระบอก นั่นก็คือ Vector สี่สิบห้า และก็ Vector เก้า ซึ่งทั้งสองกระบอกนั้นก็ใช้กระสุนตามชื่อของมันนั่นแหละ และอีกกระบอกหนึ่งก็คือ คิว ซี หกสิบเอ็ด แน่นอนว่าเจ้ากระบอกนี้นั้นอาจจะเป็นลูกรักของเหล่าจราชนคนรูดขาอีกกระบอกหนึ่งนั่นเอง เอาละแล้วมาถึงกระบอกนี้ที่จะไม่พูดถึงเลยก็ก็ก็ได้เราไปที่กระบอกถัดไปเลยแล้วกัน และนี่ก็คือ ยู สิบสอง ที่เป็นลูกซองที่โคตรโหดโคตรอันตราย ใครที่เคยเล่นเวอร์ชัน Mobile มาแล้ว อาจจะรู้ซึ้งถึงสรรพคุณของเจ้าหมอนี่เป็นอย่างดี เพราะอาจจะเคยเพลี่ยงพล้ำล้มคว่ำขมำหงายเพราะเจ้านี่มาแล้วนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีการลดความต้องการขั้นต่ำของระบบลงอีกด้วยจากแรมขั้นต่ำหกกิกเป็น สิบสองกิก แล้วก็แรม จี พี ยู จาก สี่กิกเป็น สองกิกนั่นเอง นั่นหมายความว่าเครื่องที่ไม่แรงมากก็สามารถที่จะเล่นเกมนี้ได้อย่างลื่นไหลขึ้น นั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้เลยทีเดียว นั่นก็คือการ nerf thermal เพราะใน season หนึ่งนี้เราจะไม่สามารถนำ thermal ใส่เข้าไปในกล่องดวงใจของเราได้อีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นใน game หรือว่านอก game และเมื่อเราเอา thermal ที่ใส่ในกล่องนั้นออกจากกล่องแล้ว เราจะไม่สามารถนำกลับเข้าไปในกล่องนั้นได้อีก งงไหม <laughs> เอาละถือว่าไม่งงแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ใครที่สงสัยตรงจุดไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป และถ้าถูกอกถูกใจคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมที่จะกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดี อะเฮือ